นี่มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง แม่พญาสายซ้อมนะ ซ้อมมาแต่โดนแต่ดีนะคะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน JO2 นะคะ เว้าเรื่องเจ้าของนะคะ ประกอบกันกับเป็นแม่พญาสายซ้อม ได้เป็นแม่พญาสายซ้อมก็ย้อนว่าบ่เคยได้ซ้อมนะคะพี่น้อง ไปๆ มาๆ ก็เลยซ้อม ช่วงจังหวะที่อีหล่าน้อยเว้าถึงตัวเลขนะคะพี่น้อง ก็จะซ้อมมาฝากพ่อๆ แม่ๆ FC อยู่เป็นประจำ ได้มาเริ่มซ้อม ใกล้สิครบปีแล้วตัวนี้พี่น้อง มาเริ่มซ้อมจริงๆ จังๆ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม วันเกิดอีหล่าน้อยปีที่แล้วพี่น้อง ปีที่แล้วอีหล่าน้อยจัดงานวันเกิดอยู่ที่บ้านเจ้าของนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้ก็คืออีหล่าน้อยก็ได้ขึ้นรถแห่ เท้าความจักหน่อย
กลางเว็นมื้อนั้นดูเหมือนจะมีฟ้าฝนหรือเปล่า ยังบ่มีฝนนะคะพี่น้อง แต่อีหล่าน้อยบอกพ่อๆ แม่ๆ FC ที่ไปในงานบอกว่าบ่ต้องไปอาบน้ำก็ได้ดอก เพราะว่าเดี๋ยวหล่าสิพาเล่นแบบเละตุ้มเป๊ะอยู่ว่าซั่น ไอ้เพชรเองก็งงเด้ คำว่าเละตุ้มเป๊ะคือหยังจั่งใดวะ พ่อๆ แม่ๆ เองก็งงคือกัน ในที่สุดนะคะพี่น้อง ฝนทังลงมาบัดนี้พี่น้อง ต้องบอกว่าฝนทัง ฝนตกอย่างแรงเลยว่าต่อไป ฝนตกอย่างแรงแล้วก็รินปล่อยๆ ก็ปิดก็ปล่อยยาวนานนะคะ จนเฮ็ดให้พื้นที่หน้ารถแห่นั่นที่อีหล่าน้อยขึ้นร้องเพลงนะคะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้าร้องเพลงนี่ฝนยังบ่มาเด้พี่น้อง แต่พออีหล่าน้อยขึ้นไป เอิ้นว่าไปเป่าเค้กนะคะพี่น้อง งานวันเกิดเนาะ หลังจากรับมาลงมาลัยจากพ่อๆ แม่ๆ ครบสมบูรณ์แล้ว ฝนมาเลยพี่น้องบาดนี้ อุ้ย มาจั่งใดพี่น้องป้องปายเล่นอยู่ทางล่างมุ่นเอเล่พี่น้อง ฝนตกแบบขี้ตมขี้เลนเลย เล่นปานกันกับไปเล่นบุญบั้งไฟพุ้นแหมพี่น้อง แอดเพนเองก็เลย เอ๊ะ อีหล่าน้อยฮู้ได้จั่งใดแบบใด สิพาเล่นจนเละตุ้มเป๊ะ แล้วพ่อๆ แม่ๆ ก็ไปเละตุ้มเป๊ะอีหลีเลยแหมพี่น้อง อันนี้มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ก็เลยเฮ็ดให้แอดเพนอยากซ้อมเด้บัดนี้ มันเป็นเรื่องจริงบ่ เอ้า คือรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจั่งซี้จั่งซั้น ก็คิดไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลังจากนั้นมาก็เป็นยามมื้อเช้าของมื้อรุ่นมา อีหล่าน้อยเองก็ได้ไปเว้ากับพ่อๆ แม่ๆ FC ตรงนี้แอดเพนบ่เห็นพี่น้อง เว้าใหม่คือใหม่ เท้าความเนาะพี่น้อง ไปเว้ากับพ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ฉลาดไปถาม เพิ่นบอกว่าถ้าสมมุติว่าพ่อถืกรางวัลที่ 1 อีหล่าน้อยสิเอากับพ่อเท่าใดว่าซั่น เพิ่นถามลูก อีหล่าน้อยก็เลยตอบว่าหล่าสิเอา 36 ล้าน เว้าแล้วก็หันหน้าหนีจบภารกิจ มื้อนั้นเป็นมื้อหวยออกพอดี บาดนี้พี่น้องนะคะ มื้อหวยออกพอดี บาดนี้พี่น้องเอ้ย หวยออกมา 36 พี่น้อง <laughs> แอดเพ็ญเองก็จักสิว่าจังไหน ฉะนั้นแล้วก็เลยได้จอบได้ซ่อมตัวบาดนี้ เพราะว่าเจ้าของพลาดไปแล้วเด้ ตั้งใจจอบตั้งใจซ่อมพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นเลขอันใดยังไงนะคะ แล้วช่วงนี้พ่อกานต์ชัยก็บ่ทันได้ไลฟ์สดให้อีหล่าน้อยเด้เดี๋ยวนี้นั่นนะคะ ถ้าไลฟ์สดแล้วก็สิมีแนวตอบแทนโลดตัว ซ่อมเบิ่งเนาะ แม่นบ่ล่ะ คือยังก่อนหน้านี้พ่อกานต์ชัยเพิ่นไปขอตังค์อีหล่าน้อยเป็นแบงค์ รู้สึกว่าจะเป็นแบงค์ 20 นะคะพี่น้อง เป็นแบงค์ 20 หรือแบงค์ 100 เป็นแบงค์ 100 พี่น้อง หวยออกอยู่แบงค์แหมพี่น้อง เห็นบ่ แค่ให้แบงค์มาซื่อๆน่ะแหมพี่น้อง นี่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ออก 221 เนาะ หานั่นเนาะพี่น้อง อุ้ย หลายหลายหลายแนว หลังต่อหันมาก็มีการเอาไปขออีก เอามาลัยมาให้อีหล่าน้อย 10,000 คะแนน 10,000 คะแนนของแบงค์ 100 มันสิน้อยติพี่น้อง ก็เลยขออีหล่าน้อยคืนใบหนึ่งแน่ว่าซั่น ก็เลยได้มาใบหนึ่ง พี่น้อง ใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยว ตอนแรกเอาไปให้ 1,000 ก่อน ถึงได้แบงค์ 100 มาอีกแบงค์หนึ่ง ว่าต่อไป โอ้ย ดูว่าแบงค์ 100 แบงค์ที่สองนี่ก็เป็นอีหยังล่ะพี่น้อง 743 พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง ตรงเป๊ะ พี่น้อง ตรงเป๊ะ อันนี้แอดเพ็ญก็ได้พอได้ป่นนี่ล่ะพี่น้อง พอได้ยินนำเพิ่นนะคะ ส่วนงวดนี้บาดนี้พี่น้อง โอ้ย งวดนี้ว่าซั่น อีหล่าน้อยส่งซิกเด้ บ่รู้เด้ ผู้ถ่ายกับที่แอดเพ็ญเห็นคือมาถ่ายทางข้าง อีหล่าน้อยบ่ได้มองกล้องนี่ว่าถ้าไป แต่สิมีผู้อยู่ทางหน้าอีหล่าน้อย จักสิแม่นผู้ใด ฉะนั้นแล้วก็บ่ได้ถือว่าอีหล่าน้อยบอกหวยแต่อย่างใดนะคะ พี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ อีหล่าน้อยส่งซิกให้ไผผู้ใดผู้หนึ่ง หรือจะพูดเรื่องตัวเลขอะไรหรือเปล่า แต่มันไปเห็นมาพี่น้อง ก็มาเว้าสู่กันฟัง อีหล่าน้อยกำลังสิวันที่ 23 ไปแสดงอยู่บุรีรัมย์ อีหล่าน้อยเองก็เลยถือแก้วน้ำอยู่ ยืนกินอยู่ทางข้างก่อนที่จะขึ้นเช็คซาวด์ประมาณนั้นนะ อีหล่าน้อยก็เลยส่งซิกพี่น้อง ส่งซิกแบบใดแอดเพ็ญเองก็มีให้ลงให้เบิ่งอยู่ แต่แอดเพ็ญก็สิมาพาแปลซั่นตั๊ว แม่นบ่ล่ะ อีหล่าน้อยส่งซิก ส่งเลข 1 ส่งแบบนี้ ตีเป็นเลข 1 บ่พี่น้อง ท่านโดน ส่งเลข 2 พี่น้อง บ่รู้ว่าส่งซิกอีหยังเด้ หรือว่าจะพากันนับ 1 2 3 ก็บ่แม่นเด้ บัดเทื่อที่สามเพิ่นเฮ็ดจังซี่บัดนี้พี่น้อง จังซี่ งอโป้พร้อมเด้ แบบนี้แหม ฉะนั้นแล้วก็คือ แบบนี้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นี่ ซอยกันตีซั่นตั๊ว มันมาซั่นน่ะ เป็นตัวเลขอีหยัง ส่งซิกอะไร ฉะนั้นแล้วก็ไปเห็นจั่งซี้ก็ซ้อมมาเว้าสู่กันฟังซะตั๊ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง จอบซ้อมซอยกันติเนาะ เอา นี่ล่ะเพิ่นว่าตาดีได้ตาร้ายเสียเด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของการใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะอีหล่าน้อยเองก็บอกว่าเว้าถึงตัวเลขอีหลีพี่น้อง อ้อมวนมาอยู่แถวๆ อีหล่าน้อยนี่ล่ะนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่หลายผู้หลายคนก็เฝ้าติดตามอยู่คือกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีมาให้มาเว้าสู่กันฟังนะคะ พี่น้อง ว่าอีหล่าน้อยส่งซิกอีหยัง หรือผู้ใดอยากฮู้ก็ซอกเบิ่ง เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่อีหล่าเช็คซาวด์ เดี๋ยวสิไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่ ว่าเพิ่นส่งซิกให้ผู้ใดหรือเปล่านะคะ ต้องเอาความจริงมาเปรียบเทียบกันเนาะ ว่าในจังหวะที่อีหล่าน้อยรอขึ้นเช็คซาวด์อยู่หั่น มีผู้ใดไปถ่ายแน่ แน่นอนที่สุดต้องเป็นคลิปของพ่อนนท์ ต้องเข้าไปเบิ่งคลิปพ่อนนท์นำเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอีหล่าน้อยเฮ็ดแบบนี้แปลว่าหยังนะคะ เนาะ ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังกับแอดเพชรนำแน่ก็แล้วกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เลยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ เฮงๆ หมานๆ เด้อจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ